สวัสดีครับ เกษตรกรตัวน้อยนะครับผม สวัสดีครับ เกษตรกรตัวน้อยนะครับ วันนี้จะพามาดูเห็ดนะครับผม นี่ เห็ดนี่ผมซื้อมาเพื่อปลูกนะ ความจริงผมปลูกไปได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ แล้วผมก็ทำการเอามาขูดหน้ามันออกใหม่นะครับ แล้วก็เอามาปลูกอีกครั้งหนึ่งมันก็เกิด คือมันเกิดเร็วมากนะครับ นี่ เกิดเร็วจริงๆครับ แบบประมาณ 2 วันก็เกิดแล้วนะ อันนี้คือวันที่ 3 คือผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายให้ดูแล้วนี่ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ปลูกง่ายๆนะท่านผู้ชม ก็คือผมเอามาใส่เนี่ย เอามาใส่ตะกร้า แล้วก็เอามีถุงมาปิดไว้ เพื่อให้มันเกิดความชื้น แล้วเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ประมาณนี้ นี่นะ แล้วก็ให้เขาโดนแดดสักหน่อยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนี่ แล้วผมให้ดู นี่นะคะ เห็ด ก็ประมาณนี้นะครับ เห็ดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับผม สุดยอดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดู อันนี้เป็นผักสลัดที่เราปลูกนะครับ นี่ อันนี้คือผักสลัดที่เราปลูกวันนั้นนะ มัน โอ้ หลายวันแล้ว ประมาณ น่าจะเกือบ 10 วัน แต่อาจจะยังไม่ถึงนะเนี่ย มันก็เริ่มแบบโตแล้วนะ นี่นะ มันเริ่มโตแล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูผักคะน้าบ้างนะฮะ ผักคะน้านี่คือมันโตแล้วนะเนี่ย ดูฮะ ผักคะน้าคือแบบโตแล้ว นี่เห็นไหม ผักคะน้าคือโตแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีว่าไก่ของตาผมเนี่ย ที่เลี้ยงอยู่เนี่ย มันมาเนี่ย มันมาทำลายอันผักคะน้าผม มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ คือความจริงของมันจะเต็มตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มีนะ คือมันจะเต็มเลย แต่ว่าไก่มันมาแบบ ไก่มันมาคุ้ยดินนะครับ เนี่ย ไก่มันมาอะไรก็สักอย่างนี่นะครับ เนี่ย ทำให้มันเสียหายนะฮะ นี่ แต่ก็ยังพอกินได้อยู่ครับ เพราะว่ามันยังเหลือเยอะอยู่ โอเคนะครับ ก็มีหลายอย่างมากนะครับ นี่ เดี๋ยวผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับ วันนี้พามาดูเห็ด แล้วก็ผักสลัด แล้วก็เป็นผักคะน้านะครับ นี่ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ